สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ มาสายๆครับวันนี้เราถ่าย น้ำมันไฮดรอลิกทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรหมดแล้วครับ แต่เราไม่ได้ถ่ายทำให้ดูเพราะว่าไม่ว่างครับ <laughs> ก็เกือบเสร็จแล้วครับสระลูกนี้ ข้างล่างอาจจะไม่สวยนะแต่ว่า ก็เอาประมาณนี้ครับอันนี้กะทิ ก็เกือบสุดบูมครับ ครับ โดยเสียเต้ย หรือว่าอาจารย์เต้ย ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับ อีกหนึ่งลูก อันนี้ ได้ประมาณ จะสามร้อยกว่าแล้วครับจะเข้าสี่ร้อยแล้ว เทในหมู่บ้านครับส่วนตรงนี้จบแล้วครับ ปากบ่อเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ดินที่เหลือก็ให้ เก็บให้เป็นรูปสระครับ ช่วงแบบ เต็มๆครับ แบบเต็มอุ้มเลยนะ ไม่มีคำว่าครึ่งปุ้งกีครับ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนกัน <laughs> ดินเหลือไม่เยอะครับ น่าจะประมาณ สิบกว่าเที่ยวถึงไหมเนี่ย เอาแบบขึ้นสุดลงสุดไปเลยครับ เชื้อเพลิงก็จะ เปลืองหน่อย เราวิ่งตามทุ่งนาครับวันนี้ไม่ไม่ได้ออกถนนใหญ่ จัดแบบ กลางทุ่งนาเลยครับ วิ่งแบบนี้สบายใจนะ ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น <laughs> วิ่งในทุ่งนาครับ นอกจากตกตกทางเองแค่นั้นแหละ ไม่มีใครหาเจอครับเราอยู่ในหลืบ <laughs> นี่ ในหลืบ รู้จักในหลืบไหม เออดินมันก็เหลือเยอะเหมือนกันนี่นี่ มาก็ไม่ต้อง พูดพร่ำทำเพลงครับ จ้วงใส่จ้วงใส่เลยนะ ไม่มีลีลาเยอะครับ เก็บสระได้เนียนมาก สระลูกนี้มันจะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ จะเป็นทรงวงรีครับ ขอบขอบ ไม่เป็นเหลี่ยม เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเหลี่ยมเยอะแล้ว เอาแบบ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับ